โครงการจับคู่กู้เงินของสถาบันการเงินกับร้านอาหารที่จัดขึ้นเพื่อให้ร้านอาหารได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำรวมทั้งเงื่อนไขผ่อนปรนอื่นๆเพื่อช่วยเหลือร้านอาหารให้สามารถต่อลมหายใจต่อไปได้ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 สำหรับจังหวัดสระแก้วมีผู้ประกอบการร้านอาหารหลายรายต่างให้ความสนใจ
แล้วก็มีร้านอาหารทานแอตตะวัน มีร้านอาหารอยู่ในโรงแรมนะคะ ก็รับจัดสัมมนากับจัดเลี้ยง พอมีโควิดก็ ลำบาก จัดเลี้ยงไม่ได้จัดสัมมนาไม่ได้ ก็ใช้วิธีปรับ ก็คือทำตามสั่งบ้างทำข้าวแกงบ้างส่งขายทางออนไลน์ ก็ดีนะคะมาช่วยให้ เราสามารถ อยู่สู้โควิดไปให้รอดอะค่ะ
คุณเก๋เจ้าของร้านอาหารครัวการ์ตูนอำเภอเมืองสระแก้วเป็นอีกรายหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการเล่าให้ฟังว่าในช่วงของโควิด -19 จะหาสถาบันการเงินมาช่วยเหลือค่อนข้างยากณเวลานี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะมาหมุนเวียนขยายกิจการร้านอาหารเพื่อรองรับลูกค้าในอนาคตหากสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้น
ร้านครัวการ์ตูนนะคะ ร้านครัวการ์ตูนก็เป็นร้านอาหารเล็กๆ ร้านหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว พอดีมีโครงการเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าให้จับคู่กู้หมายความว่า ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยมีโอกาสในการขยายธุรกิจ พอดีมันตรงกับของเราที่เราอยากจะขยายธุรกิจเพิ่มก็ได้มีโอกาส ไปทำการยื่นกู้กับธกส.ในส่วนของตัวเองนะคะ สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยคือเขาก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้เราในทุกๆด้าน ไม่ว่ามีติดขัดอะไรคือเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยก็จะ พยายามให้เราหาข้อมูล แล้วก็พอหาข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็ทำการกู้ได้เลยไม่ยากอย่างที่คิด
เอกสารที่เตรียมไปมีอะไรบ้างครับ
นะคะ เครดิตบูโรนะคะที่ต้องโชว์เขาแล้วก็ภาระหนี้
อืม
ที่เราไม่มี
อืม
เราก็จะง่ายนิดนึงค่ะแล้วก็ ตัวส่วนของเกี่ยวนี้ใช้หลักทรัพย์ ก็คือโฉนดที่ดินที่เรา
อืม
ปลูกสร้างเนี่ยที่เราขยายกิจการเนี่ยเป็นตัวค้ำเราด้วย อันดับแรกขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็ธนาคารที่เข้าร่วมนะโดยเฉพาะในส่วนของ ก็มีธกส.นะคะมีออมสินกรุงไทยแล้วก็ SME ที่ยื่นมือสนับสนุนพวกเรานะคะ
คือค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะกระทรวงพาณิชย์โดยท่านรองรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะได้จัดกิจกรรมโครงการนี้ขึ้นมาเราเรียกว่าจับคู่กู้เงินนะคะก็คือสถาบันการเงินนะคะที่เราเป็นพันธมิตรด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกับร้านอาหารเนี่ยให้มาเจอกันนะคะก็เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการร้านอาหารที่เกิดจากสถานการณ์ของโควิดนะคะ โดยการบรรเทาโดยการให้สถาบันการเงินเนี่ย ได้กู้เงินให้กับร้านอาหารในราคาที่ในดอกเบี้ยราคาต่ำนะคะในราคาที่พิเศษนะคะ แล้วก็ผ่อนปลนบางกรณีเงื่อนไขนะคะที่ บางเงื่อนไขที่มีข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยให้สามารถ ได้ เงินเพื่อที่จะไป คลาย ในการทำธุรกิจได้นะคะ
ผู้ประกอบการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ผู้ประกอบการให้การตอบรับดีมากเลยนะคะและทุกคนก็อยากให้รัฐช่วยในโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็ดูจากวันนี้ก็มาหลายรายนะคะ
สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารที่สนใจยังมีเวลาในการตัดสินใจ สามารถเดินทางไปที่อาคารดอกแก้ว วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด หรือจะไปที่สถาบันการเงินทั้ง 4 แห่ง เพื่อยื่นเรื่องขอกู้เงิน ซึ่งทางธนาคารจะให้การดูแลด้านข้อมูลเงื่อนไข และรับเรื่องกู้เงิน พิจารณาในเวลาอันสั้น เพื่อเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารให้มีเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจต่อไปได้ดุลยศักดิ์ชัยรัตน์ สวท.สระแก้ว รายงาน